สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ และในวันนี้เราก็อยู่กันในรายการตาณทาโร่ รายการที่เราจะมาพยากรณ์สิ่งต่างๆกันด้วยไพ่ทาโร่นะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กับไพ่สำรับ The Little Prince Tarot หรือที่เรียกว่าไพ่เจ้าชายน้อยนั่นเอง แน่นอนว่าเป็นไพ่ที่รวบรวมมาจากฉากต่างๆในเรื่องเจ้าชายน้อยสำหรับใครที่ชอบวรรณกรรมนี้เป็นพิเศษ มันเป็นวรรณกรรมที่ขึ้นหิ้งอยู่ทีเดียวเนาะก็สามารถลองดูกันได้สำหรับไพ่สำรับนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะมาทำนายนั้น สัปดาห์นี้ไม่ได้มีคำถามอะไรเป็นพิเศษ เราก็จะมาทำนายประจำสัปดาห์กันก็แล้วกัน ว่าในสัปดาห์ที่เราเปิดไพ่นี้เราจะเจอเรื่องราว จะได้ประสบพบเจอสิ่งใดๆกันบ้าง และควรจะทำยังไงกับสถานการณ์ที่เราเจอดี ก็น่าจะเป็นคำทำนายที่มีประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับ เราก็มาลองดูกัน ซึ่งเราก็จะเลือกไพ่มาห้าสำรับกันเช่นเดิม และในหนึ่งสำรับก็จะมีสองใบ ก็เลือกสำรับตัวเอง เลือกกองไพ่ของตัวเองกันให้เรียบร้อย แล้วก็มาฟังคำทำนายกันนะครับ มาเราจะมาเริ่ม เราจะมาเริ่มหยิบไพ่ใบแรกกันแล้วเนาะ ไพ่ใบที่หนึ่งของไพ่กองที่หนึ่งนะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งของไพ่กองที่สอง ไพ่ใบที่หนึ่งของไพ่กองที่สาม ไพ่ใบที่หนึ่งของไพ่กองที่สี่ และไพ่ใบที่หนึ่งของไพ่กองที่ห้านะครับ ต่อมาเราจะมาหยิบไพ่ใบที่สองกันนะครับ ไพ่ใบที่สองที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าในสถานการณ์ที่เล่ากันมาก่อนหน้านี้จากไพ่ใบที่หนึ่งแล้วเราควรจะทำยังไงกับมันดี เป็นคำแนะนำอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า มาลองดูกันนะครับ มาดูไพ่ใบที่สองกันนะครับ ไพ่ใบที่สองของไพ่กองที่หนึ่งนะครับ ไพ่ใบที่สองของไพ่กองที่สองนะครับ ไพ่ใบที่สองของไพ่กองที่สามนะครับ ไพ่ใบที่สองของไพ่กองที่สี่และไพ่ใบที่สองของไพ่กองที่ห้านะครับ ก็ดูสัญญาณดูสิ่งต่างๆว่าเรามีความถูกชะตากับไพ่กองไหนเป็นพิเศษก็ลองดูนะครับ ซึ่งถ้าใครยังเลือกไม่ได้เราก็จะมาตั้งสมาธิตั้งจิตตั้งใจให้เวลาสักนับหนึ่งถึงยี่สิบกันเช่นเคยนะครับ ค่อยๆดูไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เอาละน่าจะเรียกว่าเลือกได้กันแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเรามาฟังคำทำนายของไพ่แต่ละกองกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าใครยังเลือกไม่ได้ก็คงจะต้องกดพอสแล้วแหละ แต่ว่าเราจะไปกันต่อเลยนะครับ มาทำนายกันเริ่มจากไพ่กองที่หนึ่งก่อน สัปดาห์นี้เราจะเจอเจอเรื่องราวอะไรกัน มาดูกันหน่อยสิ เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า ที่มีงูพันอยู่ซะด้วย แน่นอนว่าเรื่องราวของการปักหลักการลงมือทำมันดูน่ากลัว เพราะมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ความน่ากลัวก็คือการที่เราจะเจอเรื่องที่เราจะต้องทำสิ่งนี้แล้ว แต่ว่าเรากลับยังอยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะอยากทำอย่างอื่นก่อน ยังไม่อยากวนมาถึงเรื่องนี้ ทั้งๆที่เราก็รู้ว่ามันจะมาถึงเราในสักวันหนึ่ง แต่ก็นั่นแหละเนาะ การที่เราปิดทางเลือกอื่นไปเพื่อที่จะทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้า มันก็มีข้อดีอยู่ในนั้นบ้าง ถึงแม้มันจะดูน่ากลัว และมันอาจจะน่ากลัวจริงๆก็ได้ สิ่งที่สำคัญก็คือ เรื่องบางเรื่องมันอาจจะดูน่ากลัวเกินไป มันอาจจะมาจากจินตนาการที่เรานั้นคิดไปเอง แต่งเติมให้เกินความเป็นจริงก็เป็นได้ ถ้าอย่างนั้นเราควรจะทำอะไรกันล่ะ ซึ่งเป็นไพ่ Chariot เป็นไพ่ใบใหญ่ คำแนะนำจากไพ่นั้นก็คือ ถ้าหากเราปล่อยให้สถานการณ์นั้นพาเราไป เราอาจจะมองเห็นอะไรต่างๆมากขึ้น เรียกเหมือนกับว่าขึ้นรถคันนี้แล้ว ก็ปล่อยให้มันพาเราไป เมื่อผ่านไประยะทางหนึ่ง เราจะเห็น เมื่อไปถึงจุดหมาย แล้วเราจะเห็นอะไร จากสิ่งที่น่ากลัวเดิมทีนั้น เราอาจจะเจอวิธีการแก้ไขปัญหา หรือวิธีการจัดการกับมันก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นท่ามกลางสิ่งที่มันจะเลือกไม่ได้ในอนาคตนั้น มันดูน่ากลัว แต่มันก็มีข้อดีมากกว่าที่เราคิด ไพ่จึงแนะนำให้ลองทำไปก่อนนั่นเอง ก็ถ้าหากเป็นคนก็ควรจะระวังไว้ในตอนแรกๆ ถ้าหากเป็นสถานการณ์ก็ต้องค่อยๆดูดีๆด้วยเช่นเดียวกัน เป็นไพ่ที่บอกให้ระมัดระวังนะครับ สำหรับไพ่กองที่หนึ่ง ต่อมาเรามาดูไพ่กองที่สองกัน ไพ่กองที่สองนั้น สถานการณ์ที่คนเลือกไพ่กองนี้จะเจอก็คือไพ่สองถ้วย ไพ่สองถ้วยนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความผิดจุด การลงมือทำตั้งใจให้เกิดบางอย่างขึ้น แต่การกระทำของเรานั้นมันทำให้เกิดเรื่องอื่นขึ้นหรือเปล่า นี่เป็นสัญลักษณ์ของไพ่สองถ้วย ความตั้งใจกับผลลัพธ์มันไม่ไปพร้อมกัน หรือบางทีความตั้งใจกับวิธีการอาจจะไม่ได้ไปตรงกันเลยด้วยซ้ำ บางคนก็ว่าเป็นสำนวนไทยว่าทำคุณบูชาโทษ แต่ว่าบางทีเราก็สามารถดูได้เองว่าถ้าหากเราทำสิ่งนี้มันจะไปเกิดผลอย่างนี้จริงๆหรือเปล่า มันอาจจะผิดจากความตั้งใจของเราไว้ตั้งแต่แรกแล้วก็เป็นได้นะครับ และเมื่อเราเจอสถานการณ์แบบนี้เราควรจะทำยังไงกันล่ะ ไพ่ที่แนะนำมาก็คือไพ่ Strength เป็นไพ่ใหญ่นะครับ บอกว่าเหมือนกองที่แล้วเลยว่าไพ่สถานการณ์ที่เราเจอนั้นเป็นเรื่องที่อาจจะไม่ได้น่าพึงพอใจนัก แต่การกระทำของมันต้องทำต้องเผชิญหน้า ต้องกล้าหาญ ถึงแม้ สิ่งที่เราทำเพื่อให้เกิดผลลัพธ์จริงๆนั้นมันจะไม่ใช่เรื่องที่เราอยากทำมันจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำแต่ถ้าหากเรามัวแต่ทำอย่างอื่นมันก็ผิดจุดไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เราต้องการเราอาจจะต้องทำเรื่องที่ยากขึ้นแต่นั่นแหละคือหนทางที่ถูกต้องแล้วนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของคนที่เปิดได้ไพ่กองที่สองอาจจะเรียกได้ว่าแม้บางทีเราก็คิดไว้อยู่แล้วเนาะว่าต้องทำแบบนี้แต่ว่าเรายังไม่อยากทำเรายังอยากทำเรื่องที่ง่ายกว่าอยู่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับต่อมาเรามาดูไพ่กองที่สามกันดีกว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สามนั้นสิ่งที่เขาจะเจอก็คือ Temperance เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าท่ามกลางสถานการณ์ที่ยากลำบากเราจะเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆต่างๆเอาไว้ได้และทำให้เรานั้นไปต่อกับสถานการณ์นั้นๆได้เพราะฉะนั้นเดิมทีตัวไพ่นั้นก็บอกว่าเราจะต้องอดทนเราจะต้องมั่นใจกับตัวเองยืนหยัดกับตัวเองเอาไว้ในสถานการณ์ที่แลดูจะไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับซึ่งในสถานการณ์แบบนี้ไพ่ก็บ่งบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นคือตัวเราเอง Hermit เราจะต้องคิดอย่างมีปัญญาคิดอย่างไตร่ตรองไว้อย่างดีท่ามกลางสถานการณ์ที่สิ่งต่างๆก็จำกัดจำเขี่ยนั้นการเปิดได้ไพ่ Hermit ก็แปลว่าอย่างน้อยสิ่งที่เรายังพึ่งพาได้มากที่สุดก็คือตัวเราเองนั่นเองนี่ก็คือคนที่เปิดได้ไพ่กองที่สามเป็นสถานการณ์ที่อาจจะค่อนข้างโดดเดี่ยวนิดนึงแต่จงจำไว้ว่าความโดดเดี่ยวนั้นมันทำให้เราคิดอะไรต่างๆอย่างรอบคอบเพราะว่าเราไม่มีสิ่งยั่วยุหรือว่าอะไรที่ทำให้เรานั้นรกสมองนั่นเองนี่ก็คือเรื่องราวของคนที่เปิดได้ไพ่กองที่สามนะครับต่อมาเรามาดูคนที่เปิดได้ไพ่กองที่สี่กันดีกว่าคนที่เปิดได้ไพ่กองที่สี่นั้นได้ไพ่สถานการณ์มาก็คือ The Star The Star นั้นเป็นไพ่แห่งความหวังไพ่ของสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในตอนนี้แต่ก็มีวี่แววไม่ว่ามันจะชัดเจนหรือว่าเจือจางค่อนข้างไปทางเจือจางแต่ว่ามันก็ยังมีอะไรพอที่จะนำทางเราไปได้อยู่ใช่ไหมบางทีมันอาจจะทำให้เรานั้นเห็นความหวังในสิ่งที่เราทำหรือแม้กระทั่งเห็นความหวังในตัวคนอื่นที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนก็เป็นได้ถ้าอย่างนั้นในสถานการณ์แบบนี้เราควรจะทำยังไงเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้านะครับไพ่เจ็ดไม้เท้าก็คือเมื่อเรามีความหวังเพื่อที่จะไปให้ถึงตรงนั้นเราจะต้องอยู่ไปให้ถึงจุดๆนั้นให้ได้สิ่งที่สำคัญก็คือณตอนนี้เราจะต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อเฟื้อต่อเราสร้างโลกใบเล็กๆของเราขึ้นมา และค่อยๆดำเนินไปจนถึงจุดๆนั้นที่เราไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่อาจจะไกลนิดนึงแต่ว่าถ้าหากว่าเราประคับประคองตัวเราณตอนนี้ไว้ได้สักวันมันจะไปถึงความหวังที่เราเห็นอยู่ริบหรี่นั่นนั่นเองเพราะฉะนั้นคิดไปถึงสิ่งที่อยู่ไกลๆแต่ว่าทำตัวให้มันผ่านช่วงนี้ผ่านวันนี้ผ่านพรุ่งนี้ไปให้ได้เรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ถึงนั่นเองนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของคนที่เลือกไพ่กองที่สี่และสุดท้ายคนที่เลือกไพ่กองที่ห้าเขาจะเจอเจออะไรเรามาดูกันเขาได้ไพ่ King of Swords ที่แปลว่าความเด็ดขาดการมีอำนาจหรือการได้เจอกับคนในลักษณะนี้สิ่งที่สำคัญก็คือการตัดสินใจอะไรบางอย่างของเรานั้นอาจจะนำพาไปสู่ จุดที่หวนกลับมาไม่ได้ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้สิ่งที่ควรทำก็คือความอ่อนน้อมเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผู้นำที่ดีหรือการเผชิญกับผู้นำที่ดีถ้าหากเราได้เผชิญกับคนที่แข็งกร้าวความอ่อนน้อมและไอเดียสร้างสรรค์ใหม่ๆนั้นจะทำให้เรากลายเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาในการเผชิญหน้ากับคนที่แข็งกร้าวการใช้สิ่งสวยงามไม่ว่าจะเป็นในเชิงรูปลักษณ์หรือคำพูดหรือความคิดมันจะทำให้เรานั้นได้ก้าวไปยืนอยู่ในจุดที่เขาไม่ได้ยืนอยู่และสุดท้ายแล้วคนเหล่านี้ที่เราเจอจะให้ความเคารพต่อเราหรือแม้กระทั่งตัวเราเองที่เป็นเช่นนั้นเราก็ต้องเติมเต็มมุมมองด้านที่สวยงามเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในสถานการณ์ที่เราจะต้องเป็นคนโหดก็จงมีศิลปะในการตัดสินใจด้วยก็ขอฝากเอาไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ห้านะครับก็จบกันไปแล้วสำหรับการพยากรณ์ในสัปดาห์นี้ยังไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากมายแต่ชีวิตของคนเรามันก็เป็นเช่นนั้นมันก็คือการประคับประคองกันในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์เพื่อให้มันค่อยๆเป็นไปในเรื่องราวที่ใหญ่กว่านั่นเองสำหรับเทปนี้ก็ขอฝากไว้สำหรับไพ่ The Little Prince Tarot ใครที่อยากให้เราใช้ไพ่สำรับนี้ในการพยากรณ์สิ่งใดๆก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับเราจะทำคลิป Pick A Card นั้นให้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับทีมงานตาณฑวะขอลาไปก่อนสวัสดีครับ